สามนาทีรู้เรื่อง วิธีสร้างความสุขจากการแก้ปัญหาด้วยหัวใจที่ณัฏฐ์ใช้แล้วได้ผล ปัญหาอยู่รอบๆตัวเราค่ะ ความทุกข์ ความไม่ได้ดั่งใจ ความไม่พอใจ นอกจากตัวเราแล้ว ยังเกิดมาจากการที่คนรอบข้างเราสร้างปัญหานั้นๆให้กับเราด้วย และในสามนาทีต่อจากนี้ ทุกคนจะได้รู้วิธีที่ณัฏฐ์ใช้ในการแก้ปัญหาและสามารถผ่านพ้นกับอุปสรรคต่างๆ และยังสร้างความสุขให้กับชีวิตได้ด้วยหัวใจค่ะ สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องมีก็คือ หนึ่ง คุณต้องรู้จักตัวเอง คุณจะต้องรู้จักตัวเองให้มากพอค่ะ ว่าคุณเป็นใคร คุณมีหน้าที่อะไร และคุณต้องการอะไร ข้อสอง คุณรู้สึกอย่างไรในเรื่องที่เกิดขึ้น ความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกได้แค่ไหน คุณรู้จักความรู้สึกของคุณดีหรือยังคะ ข้อที่สาม คุณรู้จักหัวใจของคุณดีพอหรือยัง ตอนนี้หัวใจของเรารู้สึกอย่างไร หัวใจของเราเจ็บปวดแค่ไหน หัวใจของเราสามารถรับเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหน และเรื่องที่เกิดขึ้น หัวใจของเราบอบช้ำกับมันมากเกินไปไหม ข้อสี่ เมื่อคุณรู้จักตัวเอง รู้จักความรู้สึกของตัวเอง รู้จักหัวใจของคุณแล้ว คุณจะสามารถยอมรับกับปัญหานั้นได้ค่ะ แน่นอนว่าคุณจะต้องรู้ทั้งสามข้อแรกให้ได้ก่อนนะคะ และเมื่อคุณรู้แล้ว คุณจะสามารถยอมรับกับปัญหานั้นได้ด้วยหัวใจของคุณเอง ข้อที่ห้า เมื่อคุณยอมรับปัญหานั้นได้ คุณยอมรับสิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณเข้าใจ สิ่งที่คุณกำลังต้องเผชิญแล้วเนี่ย คุณก็จะเข้าใจกับปัญหานั้นอย่างถ่องแท้ด้วยหัวใจของคุณเองค่ะ และเมื่อคุณเข้าใจแล้ว มันจะพาคุณไปสู่ข้อที่หก นั่นก็คือคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยใจของคุณอย่างแท้จริง เมื่อคุณยอมรับและเข้าใจ มันจะเกิดกระบวนการหนึ่งในสมองของคุณค่ะ นั่นก็คือการแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างไรให้หัวใจของเราไม่เจ็บช้ำมากเกินไป และสุดท้ายค่ะ เมื่อคุณได้คำตอบและการแก้ปัญหาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือการปล่อยวางค่ะ ถ้าคุณแก้ปัญหานั้นได้แล้ว คุณก็แค่วางเรื่องนั้นทิ้งไปค่ะ ว่าฉันแก้ได้แล้วนะ แต่ฉันจะไม่หันหลังกลับไปแก้เรื่องเดิมอีก แต่ถ้าหากว่าคุณแก้ปัญหาเรื่องนั้นไม่ได้ทั้งหมด แต่คุณรู้สึกว่าใจของคุณไม่สามารถรับมันได้แล้ว คุณก็แค่พักมันไว้ก่อนค่ะ พักมันเอาไว้ วางเขาลงเอาไว้ ถ้าคุณแข็งแรงแล้วเมื่อไหร่ จิตใจของคุณเข้มแข็งมากพอแล้วเมื่อไหร่ คุณก็แค่หยิบเรื่องนั้นกลับมาแก้ไขอีกครั้ง และเมื่อคุณแก้ไขได้ คุณก็จะวางมันได้อย่างแท้จริง และถ้าหากว่ายังเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำๆขึ้นอีก คุณก็แค่ทำซ้ำในกระบวนการเดิมค่ะ รู้จักตัวเอง รู้จักหัวใจตัวเอง รู้จักความรู้สึกของตัวเอง แล้วคุณก็แค่ยอมรับ และคุณก็จะเข้าใจ และก็จะแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง และแก้ปัญหาแล้วคุณก็แค่ปล่อยวาง แน่นอนค่ะว่ากระบวนการนี้คุณจะต้องทำซ้ำๆค่ะ และคุณก็จะต้องฝึกในการทำเรื่องเหล่านี้ให้เป็นประจำ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่นัทกำลังพูดนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้คือเรื่องที่ณัฏฐ์ใช้แก้ปัญหาในชีวิต และอยู่กับมันมาตลอด ณัฏฐ์ใช้แล้วได้ผลค่ะ ณัฏฐ์อยากจะแบ่งปันวิธีต่างๆเหล่านี้ให้กับทุกคนได้ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ถ้าหากว่าใครลองไปใช้แล้วเป็นอย่างไร มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไร และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะณัฏฐ์ยังมีอีกหลายๆเคล็ดลับและวิธีต่างๆที่เราจะสามารถผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ค่ะ เพราะนี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง บาย ณัฏฐ์หมอใจ